1 บาทในรัชกาลที่ 9 ที่ดูแค่ปีพศนิยมซื้อขายกันจริงๆ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำ Bird Tanis นกอิสระพูดเรื่องเหรียญ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่การศึกษาเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นิยมนะครับ วันนี้ผมจะ แนะนำในเหรียญที่ ดูแค่ปีพศพูดตรงๆเลย บางคนโดนหลอกไปเยอะละก็คือชนิด 1 บาทรัชกาลที่ 9 1 บาทในรัชกาลที่ 9 ปีพศที่ผมจะพูดถึงคือ ปีพศ 2529 ดูแค่ปีพศ ก็ ซื้อแล้ว เพราะว่าเหรียญปี 2529 เนี่ยเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายาก 1 บาทที่ ติดความนิยม ก็ถือว่าติดอันดับความนิยมซื้อขายกันมีความต้องการซื้อขายกัน ในราคาที่สูงพอประมาณ เดี๋ยวเรามาศึกษากันเลยนะครับ เหรียญ1 บาทปี 2529 ในรัชกาลที่ 9 เนี่ย มีด้วยกันอยู่2บล็อกด้วยกัน เป็นบล็อกที่เราแยกจาก การดู ด้านก้อยหรือด้านหลังนะครับ ด้านหัวนี่จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นแบบพระเศียรเล็กในรัชกาลที่ 9 เป็นรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังเราพลิกดูเลยนี่ จะแตกต่างกันก็คือในบล็อก เป็นช่อฟ้าสั้น แล้วก็ อีกบล็อกหนึ่งก็คือเป็นช่อฟ้ายาว ช่อฟ้าดูตรงไหนนี่ตรงนี้เลยครับ ช่อฟ้าสั้นก็คือ ช่อฟ้าจะสั้นแล้วก็บางทีก็จะไม่มีหรือมีบ้างไม่มีบ้างอันเนี้ยเขาจัดอยู่ในบล็อกอยู่ใน หมวดบล็อกของ ช่อฟ้าสั้น แบบนี้นะครับเพื่อนๆเจอแบบนี้นะครับปีพศ 2529 1 บาทชนิด 1 บาทรัชกาลที่ 9 ช่อฟ้าสั้นซื้อขายจริง วงการสะสมต้องการนะครับราคาก็เนื่องจากมีการพบเจอ ค่อนข้างง่ายกว่าแบบช่อฟ้ายาวนะครับราคาจึงอยู่ในหลักหลายร้อย ถ้าแบบสวยๆ ก็อาจจะถึงพันนะครับอาจจะถึงพันนะครับแต่ว่ากลมๆก็คือหลักหลายร้อย ช่อฟ้าสั้นนะครับ ถ้าช่อฟ้ายาวแบบนี้ครับดูแบบนี้ช่อฟ้ายาว ก็ตามชื่อครับ เขาจะมีช่อฟ้าที่ยาว แล้วก็ส่วนมาก ช่อฟ้ายาวเนี่ย ที่เจอ จะครบช่อฟ้าจะเรียงสวยครบไม่มีหายไม่มีแหว่งเป็นบล็อกที่ สมบูรณ์ก็คือช่อฟ้ายาวช่อฟ้าสั้น ก็จะมีหายบ้างใช่ไหมครับถ้าใครเจอช่อฟ้ายาวเนี่ยจะเป็นบล็อกที่สมบูรณ์กว่าแล้วก็การพบเจอมีน้อยกว่าเจอน้อยกว่า บล็อกที่เป็นช่อฟ้าสั้น ฟังดีๆนะครับ ช่อฟ้ายาวเป็นบล็อกที่สมบูรณ์แล้วก็พบเจอน้อยกว่าเพราะฉะนั้นช่อฟ้ายาวจึงมีราคาซื้อขายราคาประเมินเนี่ยสูงกว่าช่อฟ้าสั้น ราคาก็จะอยู่ใน rate สูงกว่าก็คือแต่ก็ยังอยู่ในหลักหลายร้อยเหรียญสวยๆเนี่ยเป็นพันนะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านใช้เนี่ยเป็นพันแน่นอนมีการรับซื้อกันเนี่ยเป็นพันแน่นอน จะต่างกันกับช่อฟ้าสั้นเห็นไหมฮะอาจจะถึงพันสวยยังไงก็อาจจะถึงพันแต่ก็คือสตาร์ทที่หลักหลายร้อยอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับช่อฟ้ายาวเนี่ยจะแพงกว่า นี่นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ชัดๆเลย ด้านซ้ายช่อฟ้าสั้นด้านขวาช่อฟ้ายาว เพื่อนๆถ้าพบเจอปีพศ1บาทนะครับปีพศ2529เนี่ยเพื่อนๆดูตรงช่อฟ้าก่อนเลยเพราะว่าการซื้อขายกันเนี่ยราคาแตกต่างครับเจาะไปที่ช่อฟ้าเลยนะครับผมจะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับเหรียญนะครับมีความต้องการมีความนิยมมีราคาซื้อขายแล้วในวงการสะสมมีการอัปเดตเรื่องของราคาหรือว่ามีการอัปเดตเรื่องของการเจอเหรียญที่มีความต้องการแล้วก็มีการซื้อขายในเหรียญแบบใหม่ๆผมก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆจริงๆเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Bird Tanis นกอิสระพูดเรื่องเหรียญเรามาศึกษาเหรียญไปด้วยกันครับ